สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรายังอยู่ที่ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ทุกๆวันเช่นเคยนะครับ เฮียหมายังคงจัดเต็มมาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิมครับ และมีตัวทีเด็ดประจำวันนะครับ มาฝาก สาม ตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ มีบุนเดสลีกาของเยอรมัน และมีลาลิก้าของสเปนนั่นเองนะครับก่อนจะพบเจอทั้ง ห้า คู่นี้ครับเพื่อนๆครับ ขอสรุปผลประกอบการเมื่อคืนสักหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อคืนให้ไว้ทั้งหมด ห้า คู่นะครับ จบที่กินไป สอง เสมอ หนึ่ง และเสียไป สอง ครับ ก็เจ้าๆเสมอตัวไปนะครับ รายละเอียดตามนี้แล้วกันนะครับ คู่แรกครับ บาเยิร์นมิวนิกพบกับเลเวอร์คูเซ่นครับ บาเยิร์นมิวนิกแฮนดิแคปมาที่ หนึ่งจุดสองห้า เฮียให้อยู่ที่ทีมเยือนอย่างเลเวอร์ไว้ครับ บอกมองตอนแรกว่าบาเยิร์นยิงไม่ขาด สรุปจบที่ สองสอง นะครับ บาเยิร์นเอาชนะไม่ได้ครับ คู่นี้เรากินนะครับ คู่ที่สอง ฮัลซิตี้พบกับโคเวนทรีครับ คู่นี้แฮนดิแคปมาที่เสมอเสมอ เฮียให้เชียร์ไปที่ทางด้านของฮัลซิตี้เจ้าบ้านครับ สรุปจบที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ ก็เจ้าๆกันไปนะครับคู่นี้ครับ คู่ที่สาม ราโยบาเยกาโนพบกับเดปอร์ติโวอาราเบสครับ คู่นี้ราโยเจ้าบ้านมาที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สรุปจบที่ราโยเอาชนะได้ สองศูนย์ นะครับ เฮียให้เชียร์ไปที่อาราเบสครับ คู่นี้เราโดนไปนั่นเองนะครับ คู่ที่สี่ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับนีสครับ คู่นี้ถือว่าพลิกล็อกเลยทีเดียวครับ เฮียให้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ สรุปจบที่ปารีสแซงต์แชร์แมงพ่ายคาบ้านที่ สองสาม ครับ คู่นี้เราโดนไปนะครับ และคู่สุดท้ายครับ เซาท์แฮมป์ตันพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้เฮียให้เชียร์เลสเตอร์ ทีมเยือนนะครับ เพราะแฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้าน ศูนย์จุดสองห้า ครับ สรุปเลสเตอร์ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ บุกมาเอาชนะได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ กินเต็มๆไปเลยแล้วกันนะคู่นี้ครับ สรุปจบที่กิน สอง เสมอ หนึ่ง และเสียไป สอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราแก้มือซะหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนจะพบเจอทั้ง ห้า คู่ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดครับ สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซึ่งจะมีทีเด็ดเพิ่มเติมสุด exclusive ครับ ส่งให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ ให้เพื่อนๆ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ ครับ ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะครับ ในนั้นจะมีอะไรดีๆ รอเพื่อนๆอีกแน่นอนนะครับ และฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยครับเพื่อนๆครับ กิจกรรมดีๆนะครับ ทายผลการแข่งขันนั่นเองครับ วันนี้นะครับ เราขออนุญาตเลือกคู่ของบาร์เซโลนาพบกับเรอัลเบติสครับ ให้เพื่อนๆครับ ทายสกอร์ผลการแข่งขันมาครับ ว่าคู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ และใครเป็นคนยิงประตูแรกครับ ทายมาในช่องของคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยกันครับ ร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับ เรามีเครดิตเล่นฟรี ห้าร้อย บาทมาแจกเพื่อนๆเลยครับ เอาไปเล่นฟรี เอาไปต่อยอดกันได้เลยนะครับ เงื่อนไขสั้นๆเองครับ แค่เพื่อนๆนะครับ ทายผลลงมาในช่องของคอมเมนต์นั่นเองครับ และส่งหลักฐานยืนยันนะครับ มาที่ ไลน์ ครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ นั่นเองครับ ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และลุ้นรับรางวัลไปด้วยกันนะครับ เรามาว่ากันที่ ห้า คู่วันนี้ครับเพื่อนๆครับ ห้า คู่วันนี้นะครับ ไล่เรียงเวลากันเลย คู่แรกครับ สองทุ่มครึ่ง คู่ระหว่างไมล์ศูนย์ห้าพบกับสตุตการ์ดครับ เจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้านะครับ ระบบการเล่นของเขาครับ สี่สี่สอง ครับ ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามเป็นผู้เล่นหน้าเดิมๆทั้งหมดที่ยังทำผลงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ หน้าเป้าอย่างทางด้านของคาริมโอนิชิโวเนี่ยยืนคู่กับทางด้านของลูโดวิสอายอเก้เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่สตุตการ์ดครับ สี่ ห้า หนึ่ง ของเขานะระบบเล่นแพ็คแดนกลางค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวครับหน้าเป้าครับยังคงฝังฝากความหวังไว้ที่เซดูกีลาซี่เช่นเคยนะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมครับ ไมซ์เจ้าบ้านครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดครับฤดูกาลนี้เล่นมาแล้วสามเกมยังไม่ค่อยดีครับผลงานครับยังไม่ชนะใครเลยครับเป็นเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับในขณะที่สตุตการ์ดครับผลงานถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียวครับขึ้นไปอยู่อันดับสามของตารางฤดูกาลนี้เล่นมาแล้วสามเกมชนะสองแพ้ไปหนึ่งนะครับเก็บไปหกคะแนนครับคู่นี้นะครับพบเจอกันมาในสิบเกมล่าสุดครับสถิติสูสีสุดๆครับไมซ์ชนะได้สี่เสมอกันสองครับและเป็นสตุตการ์ดชนะได้บ้างสี่เกม ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับหกเกมล่าสุดของไมซ์ครับ ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับถือว่าฟอร์มก็ถือว่ากลางๆพอใช้ได้ประมาณนะครับในขณะที่หกเกมล่าสุดของสตุตการ์ดครับยอดเยี่ยมมากๆครับชนะห้าแพ้ไปหนึ่งครับสุดๆเลยทีเดียวครับ แฮนดิแคปคู่นี้ครับอยู่ที่เจ้าบ้านไมซ์นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับเพื่อนๆครับเป็นแฮนดิแคปที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไมซ์ฟอร์มหลังๆเนี่ยถ้าให้เปรียบกับสตุตการ์ดเนี่ย ฟอร์มสู้สตุตการ์ดไม่ได้นะครับสตุตการ์ดฟอร์มดีกว่าเยอะเลยแล้วยังเป็น ยังมีทิศทางที่เขาอะแฮนดิแคปมาที่ ศูนย์จุดสองห้า เลยพูดง่ายๆว่าฟอร์มไม่ดีแต่มาเป็นต่อว่างั้นนะครับก็ถือว่าจุดน่าสนใจครับเพื่อนๆครับถ้ามาเป็น step นี้นะครับเฮียมองว่าเชียร์สตุตการ์ดทีมเยือนได้ครับสตุตการ์ดฟอร์มแรงฟอร์มเหนียวแน่นแบบนี้โอกาสแพ้มันยากแหละครับไมมาที่ ศูนย์จุดสองห้า สตุตการ์ดปิดประตูแพ้เพราะฉะนั้นเชียร์สตุตการ์ดไปก่อนเลยแล้วกันครับและมีโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่สตุตการ์ดทีมเยือนครับและขอมองสตุตการ์ดเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่ที่สองครับเพื่อนๆครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับคู่นี้แข่งตอนสามทุ่มตรงแอสตันวิลล่าพบกับคริสตัลพาเลซนั่นเองครับความพร้อมสองทีมพร้อมๆทั้งคู่เลยทีเดียวครับแอสตันวิลล่าครับตัวผู้เล่นของเขาระบบ สี่ สาม สาม ตัวหลักๆอยู่กันพร้อมนะครับทำผลงานได้ดีประมาณนะครับผู้รักษาประตูยังใช้ทางด้านของเอมิโลมาร์ติเนสเช่นเคยครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักอย่างเปาตอเลสยังยืนอยู่ครับในขณะที่หน้าเป้ายังคงเป็นออลลี่วัตกินเช่นเคยครับในขณะที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของคริสตัลพาเลซครับหน้าเป้านะครับยังคงใช้ผู้เล่นทางด้านของออสซอเอดูอาร์เช่นเคยนะครับในขณะที่เพลย์เมเกอร์นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยที่ผ่านมาคือเอเบอริซี่ลิซี่นั่นเองนะครับ ไปดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับเพื่อนๆครับแอสตันวิลล่าครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สิบนะครับเล่นมาแล้วสี่เกมชนะสองแพ้สองครับในขณะที่คริสตัลพาเลซปัจจุบันอันดับที่เจ็ดครับเล่นมาแล้วสี่เกมชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับ ผลงานการพบเจอกันมาในสิบเกมล่าสุดครับสถิติก็ค่อนข้างสูสีครับวิลล่าชนะไปไปห้าครับเสมอหนึ่งและคริสตัลพาเลซชนะได้บ้างสี่เกมนั่นเองครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับหกเกมล่าสุดของแอสตันวิลล่าเขาชนะสี่แพ้ไปสองนะครับเกมลีกล่าสุดเนี่ยบุกไปพ่ายลิเวอร์พูลมาที่ศูนย์ประตูต่อสามนั่นเองนะครับในขณะที่คริสตัลพาเลซครับหกเกมล่าสุดของเขาครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันมาที่สามประตูต่อสองครับ แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ของวิลล่ากับฟอร์มปัจจุบันนี่ถือว่าสูงประมาณนึงเลยทีเดียวครับ เพราะว่าที่มาเฮียมองว่าดูสูงเพราะว่าคริสตัลพาเลซฟอร์มดีครับ ฟอร์มดีครับ ขึ้นไปอยู่อันดับเลขตัวเดียวแล้วทีเดียวนะครับ แต่เพื่อนๆครับคู่นี้จุดน่าสนใจคือ คู่เนี้ยเหมือนฟุตบอลบ้านใครบ้านมันครับ บ้านวิลล่าวิลล่าทำผลงานได้ดีกว่าครับ ถ้ากลับไปบ้านพาเลซพาเลซก็ฉกฉวยความได้เปรียบได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อบ้านใครบ้านมันแบบนี้ ขออิงไปที่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าดีกว่าครับ แอสตันวิลล่าฟอร์มที่ผ่านมาดูว่าเล่นดีแล้วนะครับ แต่ว่าดูว่าไม่ค่อยชนะอาจจะเพราะเขาเจอทีมใหญ่ๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ แต่เจอทีมระดับเดียวกันเธอกิมเจอทีมแบบเกรดเดียวกันเนี่ยเขาก็เอาชนะมาได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียมองว่าบทกันไปปลายแล้วไม่ยากจนเกินไปที่วิลล่าจะฉกฉวยความได้เปรียบได้ครับ คู่นี้ขอเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับเพื่อนๆครับ และมองแอสตันวิลล่าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สองด้วยนะครับ มั่นใจว่าจะบทชนะทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้อย่างไม่ยากจนเกินไปนะครับ ไปที่คู่ที่สามครับเพื่อนๆครับฟูแล่มพบกับลูตันทาวน์นั่นเองครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมถือว่าพร้อมๆครับฟูแล่มครับเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เลยครับ หน้าเป้ายังคงใช้ทางด้านของลาอูคิมิเนสครับเป็นตัวหลักนั่นเองครับ ในขณะที่เพย์เมเกอร์อย่างทางด้านของอันเดสเปเบล่าเนี่ยคุมจังหวะเกมให้ทีมเหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่ สาม ห้า สอง ของลูตันทาวน์ครับสตาร์ดังๆดูไม่ค่อยมีนะครับเล่นเน้นเกมแพ็คแดนกลางค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวครับคู่หน้านะครับยังคงใช้ตัวผู้เล่นหลักอย่างทางด้านของคาร์ลตันมอริสนะครับยืนกับทางด้านของอาเดบาโยอา เอเลจานั่นเองนะครับยังถือว่ายืนคู่หน้ากันทั้งคู่นะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมครับฟูแล่มครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สิบสามครับฤดูกาลนี้เล่นมาแล้วสี่เกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับมีสี่คะแนนนะครับในขณะที่ลูตันทาวน์ครับอยู่ในอันดับที่สิบเก้าครับเล่นเกมลีกมาแล้วสามเกมแพ้รวดทั้งสามเกมนะครับยังเก็บคะแนนไม่ได้เลยนะครับคู่นี้นะครับพบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้เป็นห้าเกมครับฟูลแลมชนะไปสามเสมอสองลูตันไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับสถิติอยู่ที่เจ้าบ้านค่อนข้างเยอะเลยครับผลงานหกนัดล่าสุดของฟูลแลมครับชนะสองเสมอสองและแพ้ไปสองนะครับเกมลีกล่าสุดบุกไปพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงหนึ่งประตูต่อห้าเลยทีเดียวครับในขณะที่หกเกมล่าสุดของลูตันทาวน์ครับชนะสองแพ้ไปสี่ครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านพ่ายกับเวสต์แฮมไปที่หนึ่งประตูต่อสองแฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านฟูลแลม ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ฟูลแลมกำลังน่ารักน่าลุ้นน่าเชียร์เลยทีเดียวครับเพราะฟอร์มปัจจุบันของลูตันน่ะเฮียมองว่าจากการที่ลูตันเล่นเกมมาแล้วลีกมาแล้วสามเกมน่ะดูว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกเลยครับต้องปรับจูนทีมพอสมควรแล้วครับถ้าอยู่ในฟอร์มแบบนี้จะลูดไปอยู่อันดับตกชั้นและจะลูดไปตกชั้นเอาในฤดูกาลเดียวครับเพราะเขาเป็นน้องใหม่ขึ้นมานะครับฤดูกาลที่แล้วครับแข็งแกร่งจากดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาได้นะครับแต่ฤดูกาลนี้อยู่ลีกสูงสุดน่ะเบียดเบียดไปแล้วยังดูว่าสู้ใครไม่ได้นะครับในขณะที่ฟูลแลมครับฟอร์มฤดูกาลนี้ยังลุ่มๆดอนๆก็จริงนะครับแต่เกมในบ้านของเขาที่ผ่านมาดูไว้ใจได้เสมอครับเพื่อนๆครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชียร์ฟูลแลมได้เลยครับมั่นใจว่าฟูลแลมบทชนะทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ได้ไม่ยากจนเกินไปครับและขอมองฟูลแลมเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามด้วยนะครับ ไปดูคู่ที่สี่ครับเพื่อนๆครับคู่ที่สี่ครับคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ห้าทุ่มครึ่งครับตัวผู้เล่นหลักๆของทั้งสองทีมครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านนะครับถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยยังอยู่กันพร้อมเลยครับระบบ สี่ สาม สาม ของนิวคาสเซิลเนี่ย playmaker อย่างบรูโน่กีมาไลส์ยังคุมจังหวะเกมให้อยู่ครับในขณะที่ในแนวรุกครับถือว่าสุดยอดเลยครับฮาวิบาร์สแคลลัมวิลสันและก็อเล็กซานโดรอิซักเนี่ยสามแนวรุกคนนี้เนี่ยโหดๆเลยนะครับสุดโหดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับ สี่ สาม สาม ของเขาว่าเป็นทีมที่แดนกลางเด่นเลยทีเดียวนะครับต้องชื่นชมครับเพราะว่าเป็นทีมที่คุมจังหวะแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผู้เล่นแดนกลางตัวหลักอย่างทางด้านของคริสเตียนนอร์การ์ดนะคุมจังหวะเกมให้เช่นเคยนะครับที่ขณะที่หน้าเป้ายังคงใช้ทางด้านของโยอันวิสซ่าเช่นเคยครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้งสองทีมครับนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้อยู่ในอันดับที่สิบสี่นะครับฟอร์มยังไม่ค่อยกลับมาครับเล่นมาแล้วสี่เกมชนะหนึ่งแพ้ไปสามครับมีเพียงแค่สามคะแนนในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับอยู่ในอันดับที่แปดครับฤดูกาลนี้เล่นมาแล้วสี่เกมชนะหนึ่งเสมอสามไม่แพ้ใครครับมีหกคะแนนครับเป็นฟุตบอลเหนียวแน่นเลยทีเดียวครับคู่นี้พบเจอกันมาถูกบันทึกไว้เจ็ดเกมครับนิวคาสเซิลดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วครับชนะไปห้าเสมอหนึ่งและเบรนท์ฟอร์ดชนะได้บ้างหนึ่งเกมครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับหกเกมล่าสุดของนิวคาสเซิลชนะสามแพ้ไปสามครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปพ่ายไบรตันหนึ่งประตูต่อสามครับในขณะที่หกเกมล่าสุดของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับ ชนะหนึ่งเสมอห้าไม่แพ้ใครนะครับหนักไปทั้งเสมอครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธมาที่สองประตูต่อสอง แฮนดิแคปคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับหนึ่งนะครับมาที่หนึ่งครับเพื่อนๆครับคู่นี้จุดน่าสนใจคือฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมปัจจุบันครับนิวคาสเซิลครับสะดุดมาพอสมควรเลยทีเดียวครับที่ผ่านมาครับสามเกมลีกล่าสุดแพ้มารวดนะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับเปิดฤดูกาลมาอย่างสวยนะครับชนะมานะครับหลังจากนั้นครับเล่นเกมลีกแพ้มาหมดครับอาจจะเพราะเขาเจอทีมแกร่งอย่างเลยทีเดียวนะครับอ่าไล่ไล่เรียงลำดับเลยตามนี้นะครับเพราะเขาเจอทีมแกร่งๆนะเขาเขาแพ้แพ้มาหมดเลยครับ เกมเกมแรกก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปพ่ายแมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง ครับเกมที่สองกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูล หนึ่งสอง แล้วก็เกมล่าสุดครับบุกไปเยือนไบรตันโดนไบรตันยิงมาที่สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับถือว่าสะดุดไปพอสมควรนะนิวคาสเซิลครับเกมนี้ต้องกลับมาได้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับดูจากทิศทางและเฮียแอบมีใจให้นิวคาสเซิลครับยังมองว่านิวคาสเซิลถ้าไม่ฟอร์มกลับมาในเกมนี้ก็ไม่กลับมาในเกมไหนแล้วครับเพราะว่าสะดุดไปพอสมควรแล้วครับหนึ่งกับแฮนดิแคปถือว่าสูงพอสมควรครับเพื่อนๆครับแต่ว่านิวคาสเซิลเชียร์ได้ครับเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากสุดๆครับแต่ว่ายามพบเจอกันมาเนี่ยสถิติมันดูว่าเขาจะต้านทานนิวคาสเซิลไม่ค่อยได้ครับอยู่ที่ว่าจะสกอร์จะไปจบเท่าไหร่ครับแต่มั่นใจว่านิวคาสเซิลชนะได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลเจ้าบ้านแล้วกันครับมั่นใจว่าชนะแล้วครับแต่ว่าจะยิงขาดเกินแฮนดิแคปไหมเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ไปที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับคู่นี้เรายกมาเป็นกิจกรรมทายผลประจำวันด้วยนะครับ คู่นี้ครับลาลิก้าของสเปนครับแข่งตอนตีสองตรงบาร์เซโลนาพบกับเรอัลเบติสนั่นเองครับความพร้อมของทั้งสองทีมพร้อมทั้งคู่ครับบาร์เซโลนาเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้เล่นคุมจังหวะแดนกลางอย่างทางด้านของแฟรงกี้เดยองยังอยู่เช่นเคยนะครับในขณะที่หน้าเป้ายังคงใช้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับในขณะที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเรอัลเบติส playmaker ตัวเก๋าอย่างอิสโก้คุมจังหวะเกมให้อยู่นะครับหน้าเป้ายังคงใช้ผู้เล่นทางด้านของวิลเลียนโจเซ่เช่นเคยนะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับบาร์เซโลนาปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สามครับฤดูกาลนี้เล่นมาแล้วสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่งนะครับมีสิบคะแนนครับไม่แพ้ใครด้วยนะครับในขณะที่เรอัลเบติสครับอยู่ในอันดับที่เจ็ดครับถือว่าใช้ได้ในเดียฟอร์มครับเล่นมาแล้วสี่เกมฤดูกาลนี้ชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนะครับมีเจ็ดคะแนนครับ ผลงานการพบเจอกันมาครับสิบเกมล่าสุดบาร์เซโลนายอดเยี่ยมครับทำได้ดีกว่าชัดเจนชนะไปถึงแปดครับเสมอหนึ่งและเรอัลเบติสชนะได้บ้างเพียงแค่หนึ่งเกมแค่นั้นเองครับ ผลงานหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับบาร์เซโลนาชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครครับฟอร์มสุดๆไปเลยครับเกมลีกล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะโอซาซูน่าได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับในขณะที่เรอัลเบติสครับหกเกมล่าสุดของเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเฉือนลาโยบาเยกาโนมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนา หนึ่งจุดสองห้า ครับเพื่อนๆครับ หนึ่งจุดสองห้า บาร์เซโลนาเชียร์ได้ครับถือว่ากำลังน่าเชียร์เลยทีเดียวครับเพราะว่าสถิติที่ผ่านมาก็บอกให้รู้แล้วครับว่าบาร์เซโลนากินขาดโดยตลอดครับแน่นอนฟอร์มหลังๆฤดูกาลนี้เรอัลเบติสเหมือนจะเหนียวแน่นขึ้นมานะครับแต่เฮียมองว่าบทๆไปแล้วเสร็จบาร์เซโลนาแน่นอนครับเพราะบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้นะครับเครื่องติดตั้งแต่ต้นฤดูเลยทีเดียวครับผู้เล่นในแดนหน้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ฝากความหวังไว้ได้แน่นอนครับเพื่อนๆครับคู่นี้ครับเชียร์บาร์เซโลนาเจ้าบ้านไปได้เลยครับมั่นใจว่าจะบดเอาชนะทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสได้อย่างไม่ยากจนเกินไปนะครับและก็สามารถยิงขาดเกินแฮนดิแคปด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับเดี๋ยวขอสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าค่ำคืนนี้เฮียหมาไปในทิศทางไหนนะครับคู่แรกครับไมล์ศูนย์ห้าพบกับสตุตการ์ดครับไมล์เจ้าบ้านมาที่ ศูนย์จุดสองห้า เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดได้เลยครับฟอร์มดีกว่ากันเยอะครับมั่นใจว่าบุกมาเอาชนะได้นะครับแล้วก็ขอมองสตุตการ์ดเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกด้วยนะครับคู่ที่สองครับแอสตันวิลล่าพบกับคริสตัลพาเลซครับวิลล่าแฮนดิแคปมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชียร์วิลล่าเจ้าบ้านได้เลยครับต้องสามารถคืนฟอร์มได้ในเกมนี้แล้วนะครับและมองวิลล่านะครับเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สองด้วยนะครับคู่ที่สามครับคริสตันขออภัยครับเป็นฟูลแลมนะครับพบกับลูตันทาวน์ครับฟูลแลมเจ้าบ้านแฮนดิแคปมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชียร์ฟูลแลมเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่สามได้เลยครับลูตันทาวน์ยังไม่มีฟอร์มอะไรมาต้านทานฟูลแลมได้ในตอนนี้นะครับคู่ที่สี่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับแฮนดิแคปนิวคาสเซิลมาที่หนึ่งเชียร์นิวคาสเซิลได้ครับนิวคาสเซิลต้องกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีได้แล้วนะครับมั่นใจว่ายิงขาดได้อย่างแน่นอนครับในขณะที่คู่สุดท้ายครับบาร์เซโลนาพบกับเรอัลเบติสบาร์เซโลนาแฮนดิแคปมาที่ หนึ่งจุดสองห้า เชียร์บาร์เซโลนาได้เลยครับมั่นใจว่ายิงขาดได้อย่างแน่นอนนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับก่อนจะจากกันไปครับเพื่อนๆตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับรวมทั้งมีทีเด็ดเพิ่มเติมบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับส่งให้ในทุกๆวันครับฝากเพื่อนๆครับแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ แอท แซด แซด เอ็กซ์ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางเราได้ให้ไว้นะครับในนั้นยังมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับรวมทั้งกิจกรรมดีๆครับขอย้ำอีกสักหนึ่งครั้งครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับเรามาร่วมสนุกด้วยกันครับทายผลสกอร์การแข่งขันนะครับและทายผู้ยิงประตูนะครับวันนี้ขอยกคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเรอัลเบติสครับเพื่อนๆครับเงื่อนไขเล็กน้อยแค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับทายมาว่าบาร์เซโลนากับเรอัลเบติสจะจบที่ผลการแข่งขันเท่าไหร่นะครับสกอร์ไปในเท่าไหร่นะครับและก็ใครครับเป็นคนยิงประตูแรกนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับบาร์เซโลนาชนะที่สามประตูต่อศูนย์นะครับคนยิงประตูแรกคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับอ่าตัวอย่างประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาพาล้มโต๊ะตลอดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเฮียหมาจะมีทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ